การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยนะครับ ก็ขอให้ท่าน ได้ใช้ ดุลพินิจนะครับ ประกอบกับสถานการณ์ อย่าให้มีการกระทำอะไรที่เหมือนกับว่าเติมเชื้อไฟเข้ากองฟืน และการคุกคามในที่นี้เนี่ยผมอยากจะหมายรวมไปถึงว่า ไม่ใช่รัฐคุกคามประชาชนอย่างเดียว ประชาชนก็ไม่ควรจะคุกคามกันเอง อยากจะให้กรรมาธิการคณะเนี่ยเป็นเป็นทางออกของสังคม เนื่องจากว่าเราเห็น สังคมที่มีความขัดแย้งกันลักษณะเนี้ยมาเป็นระยะเวลาสิบกว่าปีแล้ว แล้วเราก็จะเห็นได้ว่า หากวันใดก็ตามเนี่ยที่ ผู้ประท้วงกับรัฐบาลเนี่ย ไม่มีจุดที่จะสามารถ พูดคุยกันได้ ไม่มีโต๊ะ ไม่มีเก้าอี้ให้มานั่งคุยนะครับเราเราคิดว่าการนั่งคุยการนั่งเจรจาการนั่งพูดคุยกันในรายละเอียดเนี่ยจะนำมาซึ่งทางออกในสังคมประชาธิปไตย ในกรรมาธิการเนี่ยเราพูดคุยกับตำรวจถึงขนาดที่ว่า ให้ใช้หลักรัฐศาสตร์ มากหน่อย มากกว่านิติศาสตร์ได้ไหมคือต้องเข้าใจว่าตำรวจเนี่ยนะครับเมื่อมีคนไปร้องเมื่อมีคนไปแจ้งความ เขาก็มีความจำเป็นจะต้องดำเนินคดี แต่จะช้าจะเร็วเนี่ยตัวนี้อยู่ที่กระบวนการการรวบรวมพยานหลักฐานของเขาละแล้วแต่เขาจะตอบแล้วละสิ่งที่เราทำได้คือเราก็ เรียกร้องว่าให้หลีกเลี่ยง การกระทำผิดกฎหมาย เพราะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ไม่ใช่ความผิดครับ เห็นด้วยเลยเห็นต่างเป็นสิทธิ์ แต่การที่เราทำอะไรเนี่ยแล้วมันเกินเลยจากกรอบกฎหมายเนี่ย มันเท่ากับเราเปิดโอกาสให้ฝั่งตรงกันข้ามเนี่ย จู่โจมเราได้แล้ว และมันเป็นเป็นเป็นต้นเหตุให้สถานการณ์มันอาจจะมีโอกาสบานปลายได้ เนื้อหาที่เขาอภิปรายกันถ้าจะโดยสรุปนะครับโดยสรุปก็คือแทบทุกเวทีที่ผมได้ไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดศรีสะเกษแฮร์รี่พอตเตอร์ ธรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะครับหรือที่เราไม่ได้ไปแต่เราติดตามทางสื่อออนไลน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นของอุบลราชธานีนะครับหรืออย่างชุมนุมใหญ่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยล่าสุดที่เราติดตามทาง ทางสื่อออนไลน์เนี่ยนะครับก็จะมี หลักใหญ่ใจความเนี่ยก็จะมีจุดร่วมที่เรียกร้องเหมือนกันก็คือสามข้อเรียกร้อง ก็คือให้รัฐบาลเนี่ยหยุดคุกคามประชาชน ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ให้มีการยุบสภา วันนี้นะครับสิ่งที่กรรมาธิการอยากจะเห็นเนี่ย คือเรามุ่งหวังจริงๆครับว่า อยากจะพาสังคมไทยเนี่ย ไปสู่การเมืองในในมิติใหม่ ที่ไม่ใช่การเมืองแบบที่ต้องเผชิญหน้ากันเหมือนในอดีตสิบห้าปีที่ผ่านมานะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องฝาก ฝั่งรัฐก็คือ การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยนะครับก็ขอให้ท่าน ได้ใช้ ดุลพินิจนะครับประกอบกับสถานการณ์ อย่าให้มีการกระทำอะไรที่เหมือนกับว่าเติมเชื้อไฟเข้ากองฟืน อย่างอย่างหลายประเด็นเนี่ยที่ ผู้ชุมนุมเนี่ยมีความสงสัยว่าจะถูกยัดข้อหาอะไรต่างๆเหล่านี้ประเด็นเหล่านี้พยายามหลีกเลี่ยง นะครับประเด็นที่จะไปคุกคามอย่างเช่นการส่งคนไปตามหรือการที่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐไปพูดคุยนอกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันอาจจะทำให้มีผลต่อความรู้สึก ของผู้ที่เห็นต่างเนี่ย เรื่องเหล่านี้ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับควรจะรับฟังข้อเสนอของเขา อยากจะให้ทุกกลุ่มเนี่ยรับฟังความเห็นกันนะครับและการคุกคามในที่นี้เนี่ยผมอยากจะหมายรวมไปถึงว่า ไม่ใช่รัฐคุกคามประชาชนอย่างเดียว ประชาชนก็ไม่ควรจะคุกคามกันเอง สิ่งหนึ่งที่ต้องฝากถึงถึงผู้ชุมนุม นะครับก็คือ วันนี้ หากข้อเรียกร้องของท่านเนี่ยได้รับการเติมเต็มแล้ว นะครับก็อยากจะขอให้ท่านเนี่ยได้ไปมีส่วนร่วมในกระบวนการที่มันจะทำให้มันเดินหน้าได้ต่อไป นะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากกับสังคมไทยตอนนี้ เรามีสังคมที่ค่อนข้างจะเป็นเสรี มีการแสดงออกที่แตก แตกต่างหลากหลายในทุกๆพื้นที่นะครับไปถึงสถานศึกษานะครับสิ่งหนึ่งที่เราที่เราเห็นคือเราอยากจะให้มีการยอมรับความเห็นซึ่งกันและกัน วันนี้ผู้ชุมนุมอาจจะมีความรู้สึกว่า ถูกรัฐคุกคาม ถูกรัฐ ไม่ยอมรับไม่ยอมรับฟังในความเห็นที่แตกต่าง ในขณะเดียวกัน ในสังคมเนี่ยมีความเห็นที่แปลกแตกต่างหลากหลายและนี่คือธรรมชาติของระบอบประชาธิปไตย